โยมพุทโธ แต่เมื่อคนไม่ไม่ไม่คุ้นชินก็จะ นึกไม่ได้นึกไม่ออกเขาก็คุ้นชินกับไฮโลที่เขาเล่นเขาก็เพ้อออกมาไฮ โล ไฮ โล แล้วก็เสียชีวิตนะคุณโยม เสียชีวิตนี่ไฮโลเนี่ยนะ เออญาติพี่น้องก็ตกใจนะร้องกัน เขาบอกว่าอุ้ยหลวงพ่อถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องขอหลวงพ่อโปรด ให้จูงไป ที่ห้องเก็บศพหน่อยเพราะว่าหลวงพ่อมาแล้วเนี่ยอย่างนี้เพ้ออย่างนี้ไม่ดีอย่างน้อยขอให้หลวงพ่อไปส่งถึงห้องเก็บศพ อาตมาก็รับปากว่าได้คุณพยาบาลก็วิ่งมาหลวงพ่อ ยังเอาลงไปไม่ได้นะเจ้าค่ะต้องรออีกสองชั่วโมงเจ้าค่ะตามหลักของการแพทย์มีพยาบาลมาด้วย สองชั่วโมงต้องใส่เสียบสายไว้ก่อนสองชั่วโมงหลวงพ่อนั่งรอแป๊บหนึ่งนะเจ้าค่ะ สี่ทุ่มนะคุณโยม ห้าทุ่มเที่ยงคืนพอดีเนาะรอสองชั่วโมงไม่เป็นไรรอได้ ก็นั่งรอ นะ ก็ ไม่ได้กลัวอะไรเนื่องจากว่า ลูกลูกๆอยู่หลายคนนั่งอยู่ พยาบาลก็อยู่ห้องรวมเตียงเยอะ แต่เดี๋ยวลูกๆก็ปรึกษานี่จะไปซื้อโลง นี่จะไปดูค่ารักษาพยาบาล นี่ก็อย่าไปบ้านทำความสะอาดรอศพคุณพ่อฝากหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ ฝากศพให้กับพระเฝ้า โยมไปเถอะ เราต้องประคองจิตด้วยความเมตตาอย่าให้หลุด คิดอยู่ในใจ อาโยมไป ไม่เป็นไรหรอกพยาบาลมีอยู่อาตมานั่งอยู่พยาบาลก็ทำงานไปแล้วอาตมาสังเกตว่าเวลาคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยผู้สูงอายุฟันจะไม่มีฟันจะหลอปากจะ เข้าไปข้างในอ่ะเนาะ เว้าเข้าไปข้างใน แล้วอ้าไม่สวย พยาบาลคนไข้อ้าปาก พยาบาลก็เอาหมอนมายัดใต้คาง แล้วหมอนที่โรงพยาบาลลื่นมากเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุด พอยัดไปหน่อยหนึ่งพยาบาลเดินไปได้หน่อยหมอนหลุดพยาบาลหมอนหลุด พยาบาลก็วิ่งมายัดใหม่ เดี๋ยวเดินไปหน่อยพยาบาลหลุดอีกแล้วพยาบาลมายัดหลวงพ่อเจ้าค่ะหลวงพ่อนั่งอยู่เฉยๆดันหมอนให้ลูกด้วยนะเจ้าค่ะ คุณพยาบาลใช้อาตมาดันหมอน เอออ่ะดันก็ดันเนาะ ไหนๆก็มาแล้วเขานิมนต์แล้วก็ช่วยงานเขาหน่อยก็ดันหมอนไปด้วย อ่า ก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งคุณพยาบาลก็มาอีกแล้วหลวงพ่อเจ้าค่ะขออนุญาตนะเจ้าค่ะ เนื่องจากว่าเตียงข้างๆก็กลัวเจ้าค่ะขออนุญาตรูดม่านนะเจ้าค่ะ ก็รูดม่านปิดพระกับศพอยู่กันสองคนนะเนี่ยคุณโยม ต้องพิจารณาอสุภกรรมฐานไป คาถาในล้านนาบทไหนดีที่กันผีได้อาตมานั่งท่องหมดละคุณโยมพุทโธพุทธังอะไรก็ว่ากันไปอ่ะเนาะ มันก็นึกว่าพระไม่กลัวเนาะอื เราก็กลัวอยู่หรอก เป็นครั้งแรกในชีวิต ก็พอสองชั่วโมงผ่านไปคุณพยาบาลก็มารูดม่าน อู้ใจดี รอดแล้วอาตมานะ แล้วก็พอเอ่อ รูดม่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พยาบาลบอกนิมนต์หลวงพ่อลุก เดี๋ยวพนักงานเปลจะเอาศพลงไปแล้ว ลุกเสร็จเรียบร้อยคุณโยม ผ้าจีวรที่อาตมาให้เขาถือเมื่อกี้ไม่ได้เอาออก เขาก็จับไว้มั่นตอนนี้แข็งแล้วจ้ะ มือแข็งแล้ว ดึงไม่ออกแล้วจ้ะคุณโยม ก็จะต้องไปส่งเขาจริงๆในห้องเก็บศพ พอไปถึงในห้องเก็บศพ ก็บอกว่าอ้าว ดึงก็ไม่ออก ขอคืนหน่อยก็ไม่ให้ อาตมาก็ต้องหามีดมา พนักงานในห้องเก็บศพตกใจ ท่านยามีดมาทำอะไร อาตมาจะมาทำพิธีตัดกรรมจะโยม ท่องคาถาพุทโธพุทธังอาราธนานังธัมโมธัมมังอาราธนานังสังโฆสังฆังอาราธนานัง กรรมใครกรรมมันนะโยมนะ เราแบ่งกันคนละครึ่งกรรมนะ ก็เอามีดแหกจีวรให้เขาไปครึ่งหนึ่ง อาตมาได้มาครึ่งหนึ่ง กลับไปที่ประตูสิบเอ็ดประตูเดิมนั่นแหละ ขอออกไปหน่อยโยม ไม่ไล่ไม่ไล่ ไม่ให้ออกยังไม่ถึงเวลาเปิด ถ้าโยมจะเปิดกี่โมงหกโมง ตีสามนะคุณโยมจะให้อาตมามานั่งรอไม่ไล่ไม่ไล่หลวงพ่อต้องรอถึงหกโมง ว่าอย่างนั้นภาษาต่างประเทศเนาะ ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง อาตมาก็ต้องอ้อมไปกำแพงมุมมืดมุมเดิม ปีนกำแพงออกไป เนี่ยคุณโยม ก็ไปทำงานอย่างเงี้ย ไปช่วยคน สอนวิปัสสนาด้วยอะไรด้วย ก็ทำให้สุขภาพดีคุณโยม ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว ไม่เป็นไข้หวัดมาสองปีแล้วจ้ะ ไม่เป็นไข้หวัดเลยสองปี ไม่มีเวลาเป็นไข้เลย เพราะพยาบาลใช้ทุกวัน พยาบาลใช้อาตมาทุกวันเช้าสายบ่ายเย็น แล้วก็ทำเป็น เดลิเวอรี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ อย่างกับพระเป็นเซเว่น เช้าสายบ่ายเย็นก็ต้องไป แล้วก็จะต้องมีเบอร์โทรศัพท์มือถือของพระติดบนวอร์ดที่ห้องพยาบาล เพราะว่าถ้าโทรเบอร์วัดในสำนักงานไม่มีคนรับก็โทรเบอร์มือถือลง เวลาพยาบาลมาทำบุญที่วัดก็จะต้องเตือนพระเป็นประจำตอนกลางคืนอย่าปิดโทรศัพท์นะเจ้าคะ พยาบาลก็จะมาคอยเตือน เพราะว่าคนป่วยจะต้องเสียชีวิตเนี่ยมันกำหนดเวลาไม่ได้ ไปตอนไหนก็จะต้องใช้พระก็จะต้องรีบไปตลอดเวลา เนี่ยญาติโยมทั้งหลายการทำงานของอาตมาภาพอยู่กับโรงพยาบาลก็ทำกับโรงพยาบาล แต่เป็นการทำงานที่ได้บุญเพราะว่าทำกับคนป่วย คุณโยมไม่ต้องคิดอะไรมาก การวิปัสสนาก็เหมือนกันการทำสมาธิก็เหมือนกัน ขอให้โยมทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ โยมอย่าหวังผลอะไรอย่างรวดเร็วกระทันหัน โยมอย่าหวังว่าเรามาวิปัสสนาสามวันเจ็ดวันแล้วขอให้ได้พระโสดา ไม่ได้หรอกสามวันเป็นพระโสดาเนี่ย เป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะได้กลับไปก็คือขั้นตอนวิธีการที่จะประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติธรรมในทางพระพุทธศาสนา นอกจากบุญบารมีในปัจจุบันแล้วต้องดูบุญบารมีในอดีตของคุณโยมด้วย ญาติโยมทั้งหลาย การปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องอาศัยระยะเวลา ต้องสร้างบารมีให้เต็มก่อนบุญมันถึงจะเกิด เพราะฉะนั้นญาติโยม ถ้าหากว่าโยมตรองดูพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็จะมีคำถามอยู่หลายคำถามที่อาตมาภาพเคยเจออาทิเช่นทำไมพระพุทธเจ้า ไม่ไปโปรด ยังองคุลิมานโจรก่อนที่จะฆ่าคนตาย ทำไมต้องให้องคุลิมานฆ่าคนตายถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนก่อนแล้วถึงจะไปโปรด อย่างเงี้ย แล้วทำไมองคุลิมานโจรฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้วถึงได้เป็นพระอรหันต์ ใช่ไหมมีคนถามอาตมาเยอะมาก ในข้อนี้ก็มีข้อวิสัชนาบอกไว้ว่า พระพุทธเจ้าเวลาจะโปรดใครเนี่ย ท่านไม่ได้ไปโปรดสุ่มสี่สุ่มห้าไปโปรดนะไม่ได้ ท่านจะต้องดูอุปนิสัยของบุคคลนั้นว่าแก่รอบหรือยัง บุญบารมีเดิมพอหรือยัง เนี่ยต้องดูก่อน เมื่อท่านดูแล้วบุญบารมีเพียงพอแล้วถึงจะไปโปรดในกรณีที่เป็นองคุลิมานนี้ก็ตอนแรกบุญบารมียังไม่ถึงโปรดก็ไม่ได้ผล เมื่อบุญบารมีถึงเนี่ยถึงจะได้ผลเหมือนญาติโยมที่นั่งอยู่ในเนี้ยหลายคน ถ้าคุยเรื่องธรรมะปฏิบัติธรรมแต่ก่อนไม่เอาเลย ไม่สนใจเลยไม่รับรู้เลยแต่เมื่อถึงระยะเวลาสักโอกาสสักครั้งหนึ่งมันจะมี ช่วงหนึ่งของชีวิตที่ หันกลับมาเข้ามานับถือแล้วก็สนใจเรื่องของวิปัสสนา โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็มี เป็นบุญบารมีที่แก่รอบแล้วพระพุทธเจ้าเลือกอย่างนั้น แล้วองคุลิมานที่บรรลุพระอรหันต์เนื่องจากว่า ท่านไม่มีเจตนา อันเป็นอกุศลในการฆ่าสัตว์ เพราะว่าท่านโดนอาจารย์หลอก อาจารย์หลอกท่านบอกว่าให้เธอไปฆ่าสัตว์ฆ่าคนมาเอานิ้วมือมาหนึ่งพันคน มาเป็นเครื่องบูชาคุณของคุณครู เพื่อที่จะสอนยังมนต์วิเศษ สามารถที่จะชุบชีวิตคนให้ฟื้นคืนมีชีวิตอย่างเก่าได้ ตอนที่พระองคุลิมานไปฆ่าคนเป็นครั้งแรกขอขมากราบแทบเท้าขอขมาก่อน เนี่ย และท่านก็คิดว่าถ้าหากว่า ได้พวงมือครบแล้วไปแลกวิชามาแล้วเนี่ยก็จะมาชุบชีวิตคนทั้งหมดที่ท่านฆ่าไป อย่างนี้เป็นต้นไม่มีเจตนา นั้นในพุทธศาสนาเราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเจตนาเป็นอย่างยิ่งอย่างโยมมานั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้ ถ้าหากว่าปฏิบัติธรรมแล้วยุงมันบินผ่าน หรือว่ายุงมันกัด ถ้าหากว่าโยมพลั้งเผลอ ปัดป้องไปโดนโดยบังเอิญและยุงเสียชีวิตยุงตาย ก็อย่าเศร้าใจเนื่องจากว่าไม่มีเจตนา แต่ถ้าหากว่ายุงกัดคุณโยมแล้วคุณโยมนั่งวิปัสสนาโยมก็แอบหลีตามองดูยุงตัวนั้น แล้วก็คิดในใจบอกว่ามึงกินกูให้เต็มที่ รอมึงอิ่มแล้วเดี๋ยวกูจัดการกับมึงอกุศลเจตนาเกิดนะคุณโยม แล้วพอยุงอิ่มแล้วโยมก็จะเหลียวมองว่ามันบินไปเกาะตรงไหน แล้วโยมก็ไล่ตีเพี้ยเพี้ยเนี่ย ความอาฆาตแรงนะ บางคนเนี่ยไม่ตีธรรมดาไปแม่สายไปซื้อไอ้ที่ช็อตไฟฟ้ามาเนี่ยตรงไหนมืดมืดล้วงเข้าไปกองพะเนินเนี่ย กุศลเจตนาอกุศลเจตนาแรง บาปจะเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีเจตนา เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมเจตนาเนี่ยสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ยังไม่ได้ต้องรักษาเจตนาให้ดี การปฏิบัติธรรมของเราก็เหมือนกันต้องดูเจตนา ดูอุปนิสัยดั้งเดิม อาตมาภาพปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดปี ตอนนี้อายุสามสิบเก้า ตอนนี้อายุสามสิบเก้า หลายคนพออาตมาเดินมา อาจจะคิดว่าเณรที่ไหนเดินมา เพราะหน้ายังไม่แก่ เคยไปรับกิจนิมนต์หลายที่เวลาเขาจัดโต๊ะ เขาก็จะแยกพระแยกเณรอาตมาไปแล้วโดนไล่เป็นรวมกับเณรหลายหน โยมไปหาอาตมาโต๊ะพระไม่เจอไปหาเจอที่โต๊ะเณร เพราะว่าโยมเขานิมนต์ว่านิมนต์ทางนี้อาตมาก็นึกว่าโต๊ะพระไปนั่งเป็นโต๊ะเณร ฉันไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการปฏิบัติธรรม ญาติโยมทุกท่านการปฏิบัติธรรมเนี่ย มีผลดีหลายอย่างอาตมาขอพูดในเชิงประจักษ์ ของการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมหนึ่ง ทำให้ร่างกายของเราดีปรับธาตุ ธาตุในร่างกายของเราดีขึ้น ประการที่สอง ในร่างกายของเราเนี่ยมันมีน้ำอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำในร่างกายของเราเป็น memory ภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า memory ถ้าหากว่าโยมสวดมนต์บ่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้น้ำเนี่ย memory กุศลเจตนากุศลกรรมไว้มากๆก็จะทำให้สุขภาพของเราดี อันนี้อาตมาไม่ได้พูดเองนะเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยกันมา นักวิทยาศาสตร์ที่อธิบายเรื่องนี้และเป็นสักขีพยานให้แก่อาตมาก็ได้แก่ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณด็อกเตอร์นายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระ ท่านเป็นอาจารย์สอนระดับปริญญาโทปริญญาเอกมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ท่านสอนเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิบำบัด การชะลอวัย เนี่ยท่านมาเจออาตมาที่วัดปันเสา ก็สนใจ ในตัวของอาตมาก็ได้ศึกษาวิจัยร่วมกัน ผลการศึกษาวิจัยพบว่า ขณะที่ เราผู้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ โยมเชื่อไหมว่าพลังของการสวดมนต์ของโยมเนี่ยเป็นพลังคลื่นเสียง ที่มีความถี่ละเอียดเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณโยมตั้งน้ำไว้และสวดมนต์เนี่ย น้ำที่โยมสวดมนต์ จะมีการสั่นสะเทือน ทำให้โมเลกุลในน้ำเนี่ย เก็บข้อมูลบวกของการสั่นสะเทือนนั้นทำให้โมเลกุลของน้ำเปลี่ยนแปลง น้ำธรรมดาที่คุณโยมถวายอาตมาตอนนี้เนี่ย ถ้าผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เอาไปแช่ให้แข็งแล้วก็เอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์ จะมีอยู่สี่เหลี่ยม แต่น้ำที่ผ่านการสวดมนต์อย่างคุณโยมสวดมนต์ทำวัดเย็นตั้งน้ำไว้แล้วก็เอาไป ส่องกล้อง ดูจะมีอยู่หกเหลี่ยมถึงแปดเหลี่ยมด้วยกัน น้ำเนี่ยนะ ยิ่งคนที่ปฏิบัติธรรมรักษาสภาวะจิตอยู่ตลอดเวลาจิตสงบอยู่ตลอดเวลาจิตไม่มีอารมณ์เนี่ยโยมมีหนึ่งเดียวมีอารมณ์เดียวอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้การสั่นสะเทือนมากขึ้นมากขึ้น เร็วขึ้น น้ำก็จะแปรสภาพได้เร็วขึ้น นี่เป็นงานวิทยาศาสตร์ ขณะที่คุณโยมนั่งสมาธิอยู่เพียงสี่สิบห้านาที ญาติโยมทั้งหลาย คลื่นพลังสมอง หรือว่าคลื่นพลังงานไฟฟ้าของคุณโยมเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นอย่างอัศจรรย์ น่าประหลาดอย่างอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง มีพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง แล้วยิ่งโยมปฏิบัติธรรมมากเท่าไหร่เนี่ย พลังออร่าของคุณโยมก็จะใสสว่าง มากขึ้นเท่านั้น เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือสามารถที่จะถ่ายภาพ ของนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย แล้วก็จะมีแสงออร่าออกมา เป็นงานทางวิทยาศาสตร์ ที่ถ่ายออกมาแล้วก็จะมีออร่าออกตลอดเวลา และยิ่งปฏิบัติธรรมมากๆ คุณโยมรักษาสภาวะจิตของตัวเอง รักษาแต่เรื่องที่ บวกอยู่ตลอดเวลา คิดบวก คิดอะไรก็เป็นบวก ดีไปหมด อะไรก็ดีไปหมด เรื่องอะไรที่เข้ามากระทบก็พยายาม อย่าไป ส่งเสริม ให้มันดีหรือว่าให้มันเลว ให้วางเป็นอุเบกขาธรรม เฉยๆ ญาติโยมทั้งหลาย ก็จะทำให้สภาวะจิตของเรานิ่ง เมื่อสภาวะจิตของเรานิ่งปรากฏการณ์อันเป็นอัศจรรย์ต่างๆก็จะเกิดขึ้น อาทิเช่นที่เกิดขึ้นกับอาตมาภาพ ของอาตมาภาพนี้ก็จะมีปรากฏการณ์อันประหลาด เวลา ดีดน้ำพระพุทธมนต์ พรมน้ำพระพุทธมนต์ ก็จะมีผลึกแก้วตกลงมาเป็นสีสี ทางพระพุทธศาสนาเราเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าเป็นพระธาตุ แต่คุณหมออาจารย์หมอวิจิตร ท่านเชิญอาตมาภาพไป เพื่อที่จะผ่านกระบวนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ผลปรากฏว่าในขณะที่อาตมาภาพทำสมาธิอยู่นั้น ก็จะมีพลังออร่าที่ออกมามากกว่าคนธรรมดา หลายร้อยเท่า พลังงานไฟฟ้าที่อยู่ในร่างกายของอาตมาเนี่ย คุณโยมสามารถที่จะไปหาหนังสือของคุณหมอวิจิตรอ่านได้ศาสตร์มหัศจรรย์ท่านเขียนอยู่ ท่านอธิบายว่า น้ำเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นของแข็งได้ ละอองในอากาศสามารถเปลี่ยนเป็นของแข็งได้เช่นลูกเห็บ หรือว่า อะไรอะทางเหนือเรียกว่าเหมยขาบแม่คะนิ้งแม่คะนิ้งอ่าทำไมเปลี่ยนได้ อ่าของอาตมาจะรวดเร็วกว่านั้นเปลี่ยนแข็งปึ๊ก ในทันทีทันควัน แต่มีเหตุอัศจรรย์มากกว่านั้นคุณโยมทั้งหลาย ถ้าหากว่าโยมนำ สิ่งที่ได้ไปเป็นผลึกแก้วทางภาษาวิทยาศาสตร์บอกว่าเป็นผลึกแก้วแต่อาตมาเรียกว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไป สวดมนต์ ปฏิบัติสมาธิภาวนา ก็จะทำให้ผลึกพวกนี้เพิ่มจำนวนขึ้น โตขึ้นสีสันสวยงดงามขึ้น หากอย่างมากมายมหาศาลอย่างเหลือเกิน มีญาติโยมที่ไปที่วัด ได้ไปแล้วก็สวดมนต์เยอะมาก เพิ่มขึ้นเยอะมาก เป็นอัศจรรย์แห่งการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นพุทธานุภาพมหัศจรรย์แห่งการปฏิบัติธรรมมีจริงในทางพระพุทธศาสนาอาตมาภาพขอยืนยันด้วยตัวของอาตมาเอง ญาติโยมการปฏิบัติธรรมสามารถเปลี่ยนอะไรหลายอย่างได้ เปลี่ยนแม้กระทั่งคนขี้โรคอย่างอาตมาเนี่ย ที่จะต้องเสียชีวิตตอนอายุ ยี่สิบ ตอนนี้ สามสิบเก้า ได้กำไร สิบเก้า ปีแล้ว ก็ยังไม่ตายสักทีเนี่ยนะ ก็จะอยู่ไปเรื่อยๆ